วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมา present งานทั้งหมดที่เราได้ทำตลอด หก เดือนกันค่ะ ก็จะมีเรา แล้วก็จะมี professor ที่นี่ แล้วก็ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆเข้าฟังด้วย ก็ใช้เวลาประชุมกันประมาณชั่วโมงครึ่ง present ด้วยรวมตอบคำถาม แล้วก็ให้คำแนะนำนิดหน่อยค่ะ
Sausage from the soy protein. Well, this is my last slide. I would like to thank uh, Associate Professor Leonard Sargis, my friends. Uh, I believe that I cannot success and I cannot form any graph like this without them, and I cannot the operate the, all the machines without them. And the technicians, Harry, Forrest, Roy, they teach me to and give introductions. And thank you for physics and physical chemistry of foods groups. It's very warm and nice groups. Uh, I feel warmly when I be, be there, and thank you the Wageningen University. Thank you everyone for watching.
In the interview, you captured my hairstyle very well.
อันนี้ก็เป็นหน้าห้อง supervisor ของเรานะคะ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือผลงานตีพิมพ์ทั้งหมดของครึ่งปีนี้ เยอะมาก สิบห้า paper และนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเรา โอ้ยที่ใช้นั่งทุกวันเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นของเพื่อนๆในออฟฟิศเดียวกันค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นั่งทานข้าวกลางวัน Coffee Break ทั้งเช้าทั้งบ่าย ส่วนอันนี้จะเป็นห้อง lab ของ Food Physics Group ค่ะ แล้วก็จะเป็นในนี้จะเป็นห้อง Rheometer ที่เราใช้เป็นหลักเลย ส่วนห้องนี้จะเป็น Lab Station ของเราที่เราไว้เตรียมทำ lab ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เครื่องมือต่างๆ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายในห้องนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะของเพื่อนๆร่วมงานด้วย นี่แอบรกนิดนึงนะ เพราะว่าของเยอะแล้วก็คนก็ใช้แลบกันเยอะอยู่ค่ะ นี่ก็จะมีเด็กปอโทยังทำแลบอยู่บ้างนะคะ นี่เดินทะลุได้มาถึงห้อง Rheometer เหมือนกัน นี่ Rheometer ที่นี่เยอะมาก อันนี้เป็นภาพฟิล์ม station ทำแลบของเรา แต่เราอะถ่ายไม่เป็นดูดิ มีนิ้วติดมาด้วยอะแย่เลย Goodbye my lab coat. Moving to washing area. Bye bye.
ก่อนที่เราจะกลับอ่ะ เราก็เลยทำข้าวเหนียวมะม่วงเลี้ยงเพื่อนๆในกลุ่มพร้อมกับอาจารย์ technician ด้วย ก็คือทุกคนชอบมาก แล้วก็เซอร์ไพรส์กับการกินข้าวและผลไม้และมีน้ำราด แต่ทุกคน enjoy มากเลยนะ ทุกคนชอบมาก
You can tell you can tell that we defeated Corona, that we now even all hang out
รู้สึกว่า มันเป็นรสชาติ แปลกใหม่ดี
If you have this video, you send it to the police.
together.
We are.
เราทำข้าวเหนียวมูนประมาณ ห้า กิโลหมดเลย ส่วนคนนี้เป็น supervisor ของเราที่นี่เอง เราบอกให้เขาทำหน้า funny สุดๆแล้วนะเนี่ย
Hello.
Hello Thailand, greetings
Uh, can,
from Holland.
can you say some Dutch word like greeting, like good morning or
Goedemorgen Thailand, uh, hier een berichtje vanuit Nederland. Ik wens jullie heel veel uh, plezier, succes en misschien komen we elkaar nog eens tegen.
uh, what does it mean? Good morning, Thailand.
Uh, here's a, a message from, uh, sorry, yeah, here's a message from the Netherlands. I wish you good luck and I hope to see you uh, again in future.
Thank you, thank you, Harry. Harry is a technician in the in our group.
You're welcome.
Okay, thank you, well.
Okay, bye.
Bye.
ติดบัตรออกเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ใจหายนะ เพราะว่ามาที่นี่แทบจะทุกวันเลยอะ เออ พอแบบรู้สึกว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วมันก็ อืม คิดถึงเหมือนกันแหละ ที่นี่มันดีมากจริงๆ การทำงานเนี่ยเรายกให้เลย ให้ร้อยเต็มสิบไปเลย ดีจริงๆ แล้วมีโอกาสเราจะกลับมาหาอีกนะ คิดถึงทุกคน คิดถึงบรรยากาศที่นี่เหมือนกัน บ๊ายบาย